สาวหน้าคมไม่เครียดเรื่องลูกถ้ามีวาสนาต่อกันเขาคงมาเกิด เป็นประเด็นข่าวใหญ่โตกันเลยทีเดียวหลังตุลตุลยเทพสามีนักร้องดังหญิงรฐาโพสต์ภาพคู่ภรรยา พร้อมข้อความ me and my +1จนหลายคนเข้าไปแสดงความยินดีเพียบคิดว่าสาวหญิงตั้งครรภ์มีทายาทให้ แม่น้อยโพงามได้อุ้มแล้วงานนี้สาวหญิงจึงออกมาเคลียร์ชัดๆผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่ม อยู่ๆสามีโพสต์ข้อความฮือฮาทั้งโซเชียลคือคำว่า+1หมายถึงว่าเวลาเราไปงานเราพาเพื่อนไปคนหนึ่งมันก็คือ+1แต่ด้วยความบังเอิญหลายคนอาจจะลุ้นกับคู่เราด้วยแหละพอพี่ตุลลงว่า+1ที่เป็นรูปคู่เราสองคนที่งานคนเลยคิดว่าหญิงตั้งครรถเหรอยังไม่ได้ตั้งครรถค่ะต้องขออภัยนะ ตรงนี้เลยคนมาคอมเมนต์แสดงความยินดีเยอะมากคือตอนนี้เพื่อนใน IG ทุกกรุ๊ปคือแสดงความยินดีกับหญิงทุกกลุ่ม คือตอนนี้ต้องไล่เคลียร์ว่าอย่าเพิ่งแสดงความยินดียังไม่ท้องนะคะ